สวัสดีจ้า แม่แม่ออทิสติกคนสวยทุกคน วันนี้แม่สาวจะมา คุย หรือแบ่งปัน การใช้นิทาน กับ เด็กออทิสติกเนาะ หลายๆบ้านก็มีถามกันมาและยังไม่ค่อยมั่นใจและคือ หรือเข้าใจผิดแหละว่าการใช้นิทานกับ ลูกคือการนั่งอ่าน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 หรือ ไปเจอว่าพอเอานิทานให้ลูกลูกไม่สนใจลูกวิ่งหนีลูกฉีกลูกกรี๊ดลูกอะไรอย่างเงี้ย เลยตัดสินใจไปว่าลูก ไม่ได้ชอบนิทาน แม่สาวอยากบอกเลยนะคะว่านิทานเนี่ยเป็นสื่อที่ดีที่สุด สำหรับเด็กออทิสติก เพราะเด็กออทิสติกเนี่ยเขา สื่อสารหรือ เข้าใจได้ดีโดยการใช้ภาพและนิทานมันมีภาพเนาะและนิทานมันปลอดภัยตรงที่ว่า มันมีการคัดกรองคัดสรรมาแล้ว คือมีแต่เรื่องราวดีๆอะค่ะ มันไม่ ต้องกังวลกับที่เขาจะไปเจอนิทานที่มันทำร้าย จิตใจ สร้างเสริมสิ่ง ที่ไม่ดี ต่างกับ โทรศัพท์ที่ปัจจุบันนี้หลายๆบ้านเนาะหยิบยื่นโทรศัพท์ให้ลูกง่ายดี แม่สาวยังขอยืนยันนะคะว่า นิทานมีประโยชน์และเป็นสื่อที่ดีที่เสริมได้ทุกทักษะเลย ไม่ว่าทักษะการพูดการอ่านการเขียนทักษะสังคม หรือจะฝึกใดๆใช้นิทานเป็นสื่อได้ค่ะ บางนิทานบางเล่มคือเขาจะมีแบบว่า เรื่องตรงกับเราที่เราอยากจะฝึกลูกแต่บาง เรื่องเราก็ไม่สามารถ หานิทานให้มันตรงกับ ความต้องการที่เราจะฝึกลูกได้เนาะ เราก็ แม่สาวใช้วิธีแต่งเอง แต่งเป็นเพลงแต่งเป็น กลอนแต่งเป็นเรื่องเป็นราว พอลูกเราสื่อสารได้พูดได้เราก็สามารถแต่งกับลูกคนละท่อนมันเป็นอะไรที่ช่วยเรื่องทักษะสังคมทักษะชีวิตขบวนการคิด ความมั่นใจได้ทุกเรื่องทุกอย่างจริงๆมีอันนึงที่หลายคนกังวล คือพอใช้นิทานกับลูกแล้วกลัวว่าลูกอ่ะ จะติดเสียงเล็กเสียงน้อยพูดไม่เป็นมนุษย์พูดแบบแปลกๆไปไหนก็อายเขาเพราะลูกเสียง อันนี้ไม่จริงค่ะ พี่พายใช้นิทานมาตั้งแต่แรกและพี่พายก็เสียงเล็กเสียงน้อยเหมือนกันเวลาอ่านนิทาน หรือในช่วงแรกๆที่เขายังไม่หลุดจากโลกส่วนตัวมากเขาก็ใช้เสียงเล็กเสียงน้อยในชีวิตประจำวันแม่สาวก็มอง ถ้าหัวใจเราอยู่ที่ลูกและเราคิดที่จะช่วยเหลือลูกและเรามองทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกเป็นความท้าทายแล้วเราต้องแก้ต้องปรับ มันสามารถปรับได้ พี่พายเคยเป็นมาหมดค่ะ ทุกวันนี้พี่พายพูดชัด พูดได้ แล้วไม่มีเสียงเล็กเสียงน้อย แต่เวลาอ่านนิทาน พี่พายก็จะมีเสียงสูงต่ำ เสียงเล็กเสียงน้อยได้หมด แต่เวลาพูดกับพ่อกับแม่กับเพื่อนหรือสังคมข้างนอก พี่พายก็ไม่ได้มีเสียงนิทาน เขาสามารถ แบ่งแยกแยกแยะได้ว่า อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำใช้สถานการณ์ไหน อย่า ไปมองหรือด้อยค่านิทานแม่สาวบอกเลย มันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ พี่พายมีวันนี้ได้ เพราะนิทานเป็นตัวช่วย ในหลายๆเรื่องที่ดีที่สุด ขอบคุณทุกสิ่งดีๆที่ทำให้แม่สาวได้มาเจอกับนิทานแม่สาวถึง ทำโครงการนิทานสร้างได้ ทำจากหัวใจกันจากหัวใจส่งต่อด้วยหัวใจอยากให้ทุกบ้าน ได้มีความสุขและอยากให้เด็กออทิสติกทุกคนพัฒนาได้เหมือนอย่างพี่พาย เด็กทุกคนไม่จำเป็นต้องเก่งเหมือนกัน หรือ ต้องเก่งกว่าใคร หรือต้องเก่ง ขอให้เด็ก ทุกคนพัฒนามาจนถึงจุดที่สามารถช่วยเหลือดูแลตัวเองได้ไม่เป็นภาระใคร หรือเป็นภาระน้อยที่สุดก็พอแล้ว สำหรับแม่สาวคือนิทานทำให้พี่พายพูดชัดทำให้พี่พายเรียนได้ทำให้พี่พายอ่านออกทำให้พี่พายเข้าใจตัวเองทำให้พี่พายมีสมาธิ ที่สำคัญที่สุดทำให้พี่พายไม่ติดโทรศัพท์ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นแต่มันไม่ใช่เป้าหมายของแม่ก็คือเขาสามารถเรียนได้แล้วเรียนดีด้วย อันนี้คืองดงามมันเกินความคาดหมายคาดหวังเลยเพราะว่า พอใช้นิทานกับเขาเขาก็รักการอ่านมีสมาธิเขาก็สามารถ เรียนได้รักการอ่านรักการเรียนเพราะว่าเขารู้แล้วว่า หนังสือมันคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาให้ความสุขให้ความรู้เขาก็เลยมุ่งมั่น เห็นหนังสือแล้วเขาก็ชอบแล้วก็อ่านอันนี้คือ ประโยชน์ที่ได้จากนิทานแต่ประโยชน์ ที่ได้จริงๆอ่ะ สมาธิ ดีงามมากไม่ต้องใช้ยา แต่มันก็ ฝึกควบคู่กันไปเนาะและยิ่งอีกประเด็นหนึ่งที่เด็กบางคนไม่กินผักไม่กินนู่นไม่กินนี่นิทานสามารถช่วยได้แล้วก็พาลูกอ่านพาลูกทำ ขอย้ำว่านิทานไม่ใช่เอามานั่งอ่านให้ลูกฟังนะคะนิทานเอามาใช้เล่นนิทานเอามาใช้ร้อง นิทานเอามาใช้เล่า มันได้หมดค่ะ แล้วทำให้ลูกรู้สึกว่านิทานเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขแล้วจากนั้น ลูกจะสามารถ ฟังนิทาน ที่เราอ่านได้ แล้วลูกก็สามารถอ่านนิทานให้เราฟังได้แล้วกลายเป็นเล่าเป็นร้องเป็นเล่นได้ ส่วนลึกๆจริงๆแม่สาวก็จะมีไปบรรยายตามที่ต่างๆเนาะที่นี่มีทั้งร้องเล่นเต้นเล่าอะไรเยอะแยะมากมาย แต่อันนี้ มา ให้ความมั่นใจกับแม่ๆที่กำลังจะใช้นิทานกับลูกนะคะ อย่ากังวลมาก อย่ากังวลจนไม่กล้าทำอะไรกับลูก สิ่งไหนที่ดี แม่สาวก็บอกว่าดี เพราะแม่สาวไม่ได้มา ขายฝัน แม่สาวไม่ได้มีผลประโยชน์ แม่สาวไม่ได้ได้เงินเก็บเงินอะไรจากใคร สมัยแม่สาว แม่สาวต้องเสี่ยง ต้องทำ ต้องลุย 4-5 ปีกว่าแม่สาวจะสำเร็จ กับนิทาน ที่ใช้กับพี่พายถึงจะมองเห็นเพราะแรกๆพี่พายก็ฉี่ก็วิ่งหนีกรี๊ดกราดไม่เอาเลย แต่แม่สาวด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธาว่า มันดีจริง เราก็ลุยกันมา จนมีวันนี้ สำหรับแม่ๆมือใหม่ ไม่ต้องเสียเวลาค่ะ แม่สาว confirm ให้ ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกลุยเลยค่ะ แล้วติดขัดตรงไหนใช้ไม่เป็นอย่างไร ติดต่อมาค่ะ ยินดีค่ะ ถ้าใครเป็นแนวทางเดียวกันกับแม่สาว แล้วศรัทธาเชื่อมั่นในสิ่งที่แม่สาวบอก แม่สาวยินดี เราจะสู้ไปด้วยกัน ไม่ทิ้งกันนะคะ แล้วเราจะมีความสุขไปด้วยกัน และลูกเราจะพัฒนาได้ดี ไปด้วยกันค่ะ ยินดีนะคะ เดี๋ยวก่อนจะจบ คุยถึงประเด็นเรื่องนิทาน ก็อยากจะ ร้องนิทานเพลงให้ฟังก่อนจบเนาะ เพราะนิทานทั่วไปหลายบ้านก็คงมีกันแล้วล่ะ แต่แม่สาวมีนิทานที่ใช้ปรับพฤติกรรมพี่พายแล้วเราไม่รู้จะปรับยังไงเนาะ เราก็เอ๊ะหนังสือก็ไม่มีก็ร้องไปเอาสั้นๆ เอาอะไรดีนะ แต่ที่พี่พายชอบ แหมพี่พายไม่อยู่ตรงนี้ด้วยสิ ไม่งั้นจะมาให้ร้องให้ฟัง เอาปิดไฟ ปิดไฟเปิดไฟเนาะ คือพี่พายเป็นคนไม่ยอมให้ปิดไฟตอนกลางคืนจะต้องเปิดตลอด และส่วนคุณแม่เป็นคนที่เวลานอนต้องปิดไฟ ถ้าไม่ปิดนอนไม่ได้ ก็เลยต้อง แต่งนิทานเพลง เปิดไฟเอาไว้ตอนทำงาน ทำการบ้านและอ่านหนังสือ ปิดไฟแล้วมันจะมืดตึ๊ดตือ ปิดไฟแล้วมันจะมืดตึ๊ดตือ จะนอนแล้วคือเราก็ต้องปิดไฟ เปิดไม่ได้มันแสบตา แสบตา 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 เราร้องกันทุกคืน จน วันหนึ่งพี่พายก็พอแม่บอกว่าจะนอน พี่พายก็ไปปิดไฟ เราไม่ต้องมาคอยดุกันว่าปิดไฟได้แล้ว ฉันจะนอน แม่จะนอน หรือต้องปิดไฟคนคือเราจะไม่ทำเสียง ที่ไม่น่ารักกับลูก หลักสำคัญในการดูแลลูกคนพิเศษคือ เราต้องเป็นนางฟ้า เราต้อง ยิ้ม เราต้องอดทน โกรธโมโห ก็โกรธได้โมโหได้แต่แสดงออกได้มากแค่ไหน เพื่ออะไรรู้ไหมคะ เพื่อให้ลูกเรียนรู้จากเรา การที่เด็กออทิสติกหลายๆคนคุมตัวเองไม่ได้ พ่อแม่ก็มองว่าโอ้มีพฤติกรรมก้าวร้าวต้องกินยาคุมไม่ได้ มันไม่ใช่ ถ้ามองไปจริงๆคือจากเราเนี่ยแหละค่ะ เราเป็นตัวอย่าง ถ้าเราคุมตัวเองได้ เราก็จะคุมลูกได้ ลูกมองเรา เนาะ ลูกมองเราเนี่ยแหละ เราทำยังไงลูกก็ทำอย่างนั้น เนาะ สู้ไปด้วยกัน ยิ้มไปด้วยกัน สู้ๆ สวยๆ นะคะ คุณแม่ทุกคน อย่าลืมยิ้มให้ตัวเอง กอดตัวเอง รักตัวเอง ชื่นชมตัวเองนะคะ ว่าเราเป็นคุณแม่คนพิเศษที่เยี่ยมที่สุด สวยที่สุดนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ